สวัสดีค่ะ มะนาวห้าวก่อนเกมนะคะ
Goalstep เว็บข่าวสารกีฬาทีเด็ดกีฬา อยากร่วมสนุก แอดไลน์ แอด Goalstep
สำหรับ เอฟ เอ Cup รอบที่ สาม ค่ำคืนนี้ค่ะลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนแอสตันวิลล่าคืนนี้ตีสองสี่สิบห้านาทีค่ะสำหรับเกมนี้คาดว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะเน้นอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเกมหน้าที่สำคัญรออยู่นั่นก็คือศึกแดงเดือดนั่นเองนะคะ เกมนี้คิดว่าจะใช้เป็นสำรองผสมดาวรุ่งลงสนามนะคะ ผู้เล่นที่คาดในค่ำคืนนี้นะคะ ก็เป็นเควินเคเลเฮอร์เฝ้าเสาค่ะ แบ็กซ้ายเป็นมิลเนอร์ แบ็กขวาเป็นเนโกวิลเลียมนะคะ แล้วก็คู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นลิชวิลเลียมจับคู่กับแนทฟิลิปค่ะแดนกลางจะใช้เป็นเดียโกอาคันทาร่ายืนหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเคอร์ติสโจนรวมไปถึงอเล็กออกเลตซมาเลนค่ะสำหรับสามประสานกองหน้าชุดที่สองของเรานะคะ ก็จะมีมินามิโนะดิวอโอริกิและก็สดานชากิลีค่ะ จัดตัวแบบนี้ชนะก็ถือว่าเป็นโบนัสแล้วนะคะ เพราะว่าวิลล่าเนี่ยทำแสบกับลิเวอร์พูลไว้มากเลยนะคะ เป็นทีมแรกที่ยัดเยียดความปราชัยให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นสกอร์ที่เรียกได้ว่าลืมไม่ลงเลยนะคะถล่มไปถึง เจ็ด ประตูต่อ สอง ด้วยกันนะคะสำหรับวิลล่านะคะ เริ่มต้นฤดูกาลมาฟอร์มก็ดีมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่า สอง นัดหลังเนี่ยจะยังเอาชนะไม่ได้ก็ตาม แต่ว่าบองกลับมาทางลิเวอร์พูลนะคะ ซึ่งทำได้ดีมาโดยตลอดนะคะสามนัดหลังสุดเราเนี่ยเก็บได้แค่ สอง แต้มเท่านั้นนะคะ ในลีกนะ ก็รู้สึกว่าช่วงนี้ฟอร์ม drop ๆไปนะคะสำหรับลิเวอร์พูลเราสำหรับ head to head ที่เคยเจอกันของทั้ง สอง ทีมเนี่ยก็ ห้า นัดหลังสุดนะคะ เป็นลิเวอร์พูลเอาชนะ สาม แล้วก็แอสตันวิลล่าเนี่ยเอาชนะไป สอง ค่ะ โดยทั้งคู่เนี่ยนะคะ เวลาเจอกันส่วนใหญ่สกอร์จะสูงมากๆนะคะ แต่เกมนี้คิดว่าไม่น่าจะอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะคะลิเวอร์พูลเนี่ยเอาชนะได้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะคะ คืนนี้ค่ะนาวยังคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยันชนะได้แน่ๆนะคะ ที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์